สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงพระเครื่องให้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 0821891220 นะครับ ID Line ก็ 0821891220 เช่นกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับผม ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับพี่ๆ วันนี้มาพบกับรายการพิเศษนะครับ รายการพิเศษวันนี้ ผมจัดให้องค์ละ 400 บาททุกองค์เลยนะครับ 400 บาททุกองค์เลย มาพบกับรายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 1 เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะพี่ พระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ พระปิดตาจัมโบ้สวยๆเลยนะพี่นะ ดูนิ้วนะพี่นะ ครบๆเลยพี่ ชัดๆเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับ สวยๆกันเลย อยู่ในเลี่ยมกรอบทองไบคอนนะ ฝังเพชรนะพี่นะ พระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะพี่ พระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบทองนะพี่นะ ขึ้นคอสวยมากเลยพี่ ดูเพชรเต็มเลยนะ ล้อมรอบ สวยๆกันเลยนะครับ 400 บาทพี่ 400 บาท ต่อมาองค์ที่2นะพี่นะ องค์ที่2เป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สวยๆเลยฮะ ดูนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมกรอบนะพี่นะ สวยๆเลี่ยมกรอบโบราณเลย เลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆกันเลย ดูผิวสวยๆเก่าๆนะ 2482ฮะ น่าจะเป็น 2482 สวยๆเลยนะ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าแล้วพี่นะ สวยๆกันเลยครับ หลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะพี่นะ สวยๆเลี่ยมกรอบอย่างสวยเลยพี่ 400 บาทครับ 400 บาท ต่อมาเป็นเขี้ยวเสือนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานมีลูกอยู่บนหัวนะพี่นะ เห็นไหมฮะ มีลูกอยู่บนหัว1ตัวนะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ เขี้ยวเสือ มีรอยจานนะพี่นะ มีเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ สวย เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานสวยๆกันเลย 400 บาทนะครับ ต่อมานะพี่นะ ต่อมา เป็นหลวงพ่อทบ นะครับ หลวงพ่อทบ วัดช้างเผือกนะ หลวงพ่อทบวัดช้างเผือก สวยๆเลยพี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกนะพี่นะ หลวงพ่อทบวัดช้างเผือกสวยๆเลย 19 นะปี 19 นะ อยู่ในเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับ400 บาทพี่400 บาทเนาะ สวยๆเดิมๆกันเลยต่อมานะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่หมุนนะหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะพี่24218 รศ218นะพี่นะ เท่เล็กรศ18หลวงปู่หมุนนะพี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกนะฮะอยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆเลยพี่ สวยๆเลยนะครับ400 บาทพี่400 บาท ต่อมานะครับต่อมาเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก2485เนื้ออัปปะก้า สวยๆเลยครับเก่าๆเดิมๆผิวเดิมๆเลยพี่ สวยๆกันเลยนะฮะดูนะครับชัดๆกันเลยพี่400 บาทพร้อมส่งฟรีทุกองค์นะพี่นะ400 บาทพร้อมส่งฟรีทุกองค์ ต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะฮะเสมาพุทธชินราชฐานสูงแล้วพี่นะ ดูแล้วช่ำๆมาเลยนะฮะเนื้อ ช่ำๆกันเลย ดูนะฮะ ด้านหลังนะพี่สวยๆดูดิรอย คมชัดหมดเลยนะพี่นะ พระพุทธชินราชเสมาใหญ่ ฐานสูงนะพี่นะ400 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นสิงห์สามขวัญนะ สิงห์สามขวัญ หลวงพ่อเดิมสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมสวยๆอยู่ในเลี่ยมกรอบโบราณ อยู่ในเลี่ยมกรอบโบราณ สวยๆเลยนะพี่นะพร้อมใช้เลยพี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบโบราณฝังเพชร เก่าๆเดิมๆกันเลยครับ400 บาท ต่อไปเป็นจอบใหญ่ จอบใหญ่หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงครับ จอบใหญ่หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง2478 2478หลวงพ่อไปล่ รายการพิเศษกันเลยครับวันนี้400 บาททุกองค์ส่งฟรีทุกองค์นะพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลย น่าจะเป็นเนื้อสำริดเงินหรือเนื้อเงินนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับผม ต่อมาเป็นพระกิ่งปวเรศนะพระกิ่งปวเรศสวยๆเลยพี่ หน้าตาคมชัดเลยดูพี่ดู โทษนะครับ สวยๆเดิมๆกันเลยนะ ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆกันเลย400 บาทเนี่ยโอ้โห ดีแล้ว400 บาทส่งฟรีด้วยนะพี่นะ <coughs> ต่อมาเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่น2นะครับศิษย์อสร้างถวายนะวัดบ้านนาหัวช้างนะ นี่นะพี่ สวยๆเลยนะพี่นะดูผิวนะพี่ ดูเสาอากาศนะพี่นะ คมชัดทุก สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ ดูนะครับ คมชัดทุกจุดเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะ กระไหลทองนะพี่เป็นกระไหลทองครับ400 บาท ต่อมาเป็นหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่า2466แล้วพี่นะ ดูนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมเนาะ ด้านหลังไข่ปลาเต็มๆเลยเม็ดทุกเม็ดจะเรียงคมชัดทุกเม็ดเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยกระไหลทอง นี่ต้องดูแบบนี้จะสวยมากเลยพี่ตีกล้องปุ๊บสีมันจะจืด ผมชัดกันเลยพี่วันนี้ แต่นี่เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะพี่นะ สวยๆเลยกระไหลทองพี่ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินกระไหลทองสวยๆเลยนะ400 บาทพี่400 บาทนี่เป็นพญาเต่าเรือนครับพญาเต่าเรือน สวยๆเลยพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่าเป็นเนื้อสำริดเงินนะ ผมดูเป็นเนื้อสำริดเงินนะผมดูเป็นเตาหลวงพ่อเงินนะครับผม สวยๆเลยนะพี่นะ400 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนแรกและเนื้อกาไหลทองนะพี่นะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะ ดูนะครับสวยๆเลยมีรอยจานนะพี่นะ เห็นชัดไหมพี่รอยจานเนาะกระไหลทองสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยครับผม EP พิเศษวันนี้นะใครไวใครได้นะพี่นะ ใครไวใครได้ครับผมใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับ400 บาทหายากนะพี่นะ เหรียญราคานี้ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับหลวงพ่อกันวัดพญาต2469พิมพ์ตะขอเบ็ดนะพี่นะเนื้อกระไหลทองนะพี่ เนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ ใช่ไหมพี่ ชัดไหมครับ มาองค์ไหนไม่ชัดทักมาดูลายได้นะพี่นะ ตะขอเบ็ดคมชัดมากเลยครับกระไหลทอง สวยๆดูในตาเปล่ายังเห็นเลยนะพี่นะ ดูตาเปล่ายังเห็นชัดเลยพี่400 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกรวยวัดโคสิตารามรุ่นแรกเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะ หลังยันมงกุฎพระเจ้า400 บาทเช่นเดิม ส่งฟรีนะฮะไม่มีบวกเพิ่มส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่ม สวยๆกันไปเลย รายการแบบนี้ไม่มีบ่อยๆนะพี่นะ ใครไวใครได้เลยนะพี่นะรีบมาจับมาจองกันนะครับโทรมาปิดได้เลยนะฮะ สวยๆเลยพี่ ของดีๆถูกๆอย่างนี้ไม่มีบ่อยๆนะพี่นะ400 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ เป็นรุ่นแรกนะบล็อกแรกนะพี่นะสวยๆเลยนะดูนะครับ หลวงพ่อเงินนะพี่นะหลวงพ่อเงิน สวยๆหน้าตาคมชัดนะ เนื้อทองแดงนะพี่นะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยพี่ขอบตัดชัดๆสวยๆกันเลยนะ400 บาทนี่หาไม่ได้แล้ว ต่อมานะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะฮะเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะพี่นะ ปี17นะครับผมเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยนะ เข้าร่วมรายการด้วยนะครับปกติราคานี่ไม่ได้นะครับ400นี่นะฮะ วันนี้เรามาจัดรายการกันพิเศษเลยนะครับ พิเศษกันเลย ฝากพี่ๆนะดูให้ชอบดูให้ใช่นะ ปิด ให้ไวๆนะพี่นะใครไวใครได้นะครับใครปิดไวคนนั้นได้นะพี่นะ โทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมหลังหนูนะปี32กระไหลทองนะพี่ สวยๆเลยพี่เห็นไหมครับชัด สวยๆกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ ทนตามหากันอยู่เยอะนะพี่ สวยๆกันเลย ต่อมาเป็นเหรียญนั่งพานนะเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ปี18นะพี่นะ ต่อโค้ดตัวทอที่ศอกด้านซ้ายนะครับ บล็อกจิกนะพี่นะยัน8ทิศ ด้านหลังยัน8ทิศ นี่ฮะปี18ฉลองครบ8รอบหน้าตาคมชัดนะฮะ ทองแดงลมดำนะพี่นะ สวยๆเลย สวยๆกันเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญที่ทุกคน ตามหากันอยู่ เยอะนะพี่นะ เหรียญทุกๆคนตามหากันอยู่นะครับรีบมาจับมาจองกันเลยนะพี่400 บาท ไม่ได้มีบ่อยๆนะพี่นะไม่ได้มีบ่อยๆต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังหลวงปู่ทิมนะเหรียญเม็ดแตงนะพี่นะ เหรียญเม็ดแตง สวยๆเลยดูหน้าตาคมชัดดูเม็ดตาชัดๆเลยนะพี่ สวยๆนะจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะนี่นะครับพี่ สวยๆกันเลยนะครับ400 บาทเช่นกันครับ400 บาทนะพี่เนาะ นี่ชัดไหมพี่400 บาทเนาะ ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมฮะรูปหล่อหลวงพ่อโมวัดจันทนาราม นะฮะพี่นะวัดจันทนารามดูนะด้านฐานใต้ฐานบรรจุอัฐิธาตุนะพี่นะสวยๆดูเนื้อนะพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะพี่นะ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกสวยๆเลยพี่ เดิมๆเลยบรรจุอัฐินะพี่นะ อัฐิธาตุ400 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ2503นะฮะ เนื้อทองแดงนะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี2503นะพี่นะ สวยๆเลย ชัดๆกันไปเลยนะพี่นะ โอ้ห่วงปิ้นๆกันเลยนะไม่เดทพิมพ์บล็อกเลข7นะพี่ สวยๆเลยนะครับ สวยๆกันไปเลย ต่อมานะฮะ เป็นรายการสุดท้ายครับ ท่านพระอาจารย์เอี่ยมวัดสะพานสูง ท่านพระอาจารย์เอี่ยมวัดสะพานสูงนะฮะ สวยๆเลยพี่ บล็อกเอี่ยมนะนี่บล็อกเอี่ยมนะพี่ วัดสะพานสูงเนาะ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะครับของ EP พิเศษ400 บาทนะพี่ EP พิเศษ400 บาท สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยนะ ท่านใดนะ ชอบ สนใจนะครับพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก่อนนะพี่นะแต่ดูถูกใจแล้วโทรมาปิดได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ส่งฟรีนะพี่นะพี่ไม่มีบวกเพิ่มนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ